ในบันทึกสงครามครั้งหนึ่งในสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด สงครามครั้งนี้เป็นการสู้รบระหว่างจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man กับกองกำลังโกลาหลนำโดย Chaos Cultist เป็นสงครามที่ถูกเรียกว่า The Grief of Herodin ว่ากันว่าเบื้องหลังของ Chaos Cultist กลุ่มนี้คือลัทธิที่เรียกตัวเองว่าเซฟราน กลุ่มศาสนานอกรีตที่ถูกขับไล่ไปยังสุดขอบจักรวาลตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด คือ The Greek of Herodin นี่มันเกิดช่วงปลายศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด ครับ และสงครามครั้งนี้นี่เองที่จักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ได้พบกับ Daemon Engine ที่ชื่อว่า Decimator เป็นครั้งแรก Decimator เป็น Daemon Engine ที่มาในรูปแบบหุ่นปีศาจที่ใหญ่กว่า Dreadnought แต่เล็กกว่าไททันถูกสร้างขึ้นโดยการผสมผสานเทคโนโลยีของเผ่ามนุษย์ซีนอสรวมถึงคุณไสยเวทมนต์จนกลายเป็นหุ่นปีศาจมหาปลัยที่ไม่ว่าจะถูกโจมตีเสียหายหนักแค่ไหนมันก็เดินหน้าสร้างความชิบหายได้ถ้าไม่ถูกทำลายทั้งร่างแถมพอทำลายร่างของมันทั้งหมดแล้วก็อาจจะต้องสู้กับวิญญาณปีศาจที่ออกมาจากกล่องต่ออีกต่างหากคือ Daemon Engine แม่งเป็นแบบนี้ทุกตัวครับทำลายไปแล้วก็เหมือนปลดปล่อยปีศาจที่อยู่ข้างในจะต้องสู้กันอีกรอบ Decimator มีพลังป้องกันที่มหาศาลจากเกราะไหล่ขนาดใหญ่สองข้างที่ทำมาจากอะดาเมนเทียมเคลือบเซราไมต์ที่ปลุกเสกด้วยคุณไสยอีกที แขนข้างหนึ่งติดปืนคนขายเนื้อ Butcher Cannon ปืน Gatling สองลำกล้องที่ติดดาบขนาดใหญ่เอาไว้ ส่วนอีกข้างก็เป็นปืนพลังวิญญาณ Soulburner Petard ปืนยิงโคตรพ่อโคตรแม่ระเบิดขนาดใหญ่ที่ทำลายป้อมปราการให้กลายเป็นเศษอิฐได้เพียงไม่กี่นัดบางตัวติดแขนกรงเล็บบางตัวติดปืนพ่นไฟโชคดีที่มันมีแค่สองแขนถ้าติดแขนได้ไม่จำกัดเจอตัวเดียวอาวุธสี่อย่างลงสมรภูมิหนึ่งตัวสงครามอาจจะจบได้เลยแถมปีศาจที่เรียกมาลงก็สามารถเรียกมาได้หมดทั้งสี่เทพเลยครับถ้าสีแดงเรียกลูกน้องเทพคอน Chaos God แห่งสงครามมาลงติดกรงเล็บที่แขนสองข้างมันก็จะวิ่งไล่สังหารทุกสิ่งที่ขวางหน้าเรียกลูกน้องเทพเนอร์เกิล Chaos God แห่งโรคระบาดเข้ามาลงทาสีเขียวความทนทานก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลเรียกลูกน้องเทพแห่งความเงี่ยนสลาเน็ตทาสีชมพูติดอาวุธระยะไกลก็ว่ากันว่าไม่มีสิ่งใดเข้าประชิดมันได้เพราะจะถูกลากหัวคมๆทันทีที่ถูกพบเรียกลูกน้องเทพซิน Chaos God แห่งการเปลี่ยนแปลงมาลงติดปืนพ่นไฟไฟที่พ่นออกมาก็จะทวีความรุนแรงเป็นไฟประไลกันและในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง แปด Daemon Engine Undivided จักรกลเทพปีศาจไม่แบ่งแยกแห่งกองกำลังเทพโกลาหลในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ ย้อนกลับไปสมัย Great Crusade ดาวอังคารนำโดย Adeptus Mechanicus เป็นดาวหลักในการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์สนับสนุนจักรวรรดิมนุษย์ในการเวียนคืนดาวอาณานิคมที่ขาดหายรวมถึงเป็นผู้นำของเครือข่าย Forge World ทั่วจักรวาลก็จริงครับแต่ยุคนั้นอำนาจในการสร้างอาวุธยุทธภัณฑ์รวมถึงยานยนต์สงครามไม่ได้มีแค่ดาวอังคารที่เดียวครับมันยังมีดาวอีกดวงหนึ่งที่อยู่ขอบสุดของ segment แปซิฟิกัสเป็นดาวที่ชื่อว่าซาน่าที่สองดาวดวงนี้ปกครองโดยนักบวชไซเบอร์พังก็จริงครับแต่ด้วยความห่างไกลจากส่วนกลางของมันก็ทำให้อำนาจของดาวอังคารเข้าไม่ถึงจนกลายเป็นเขตพิเศษปกครองตนเองโดยขึ้นกับจักรวรรดิมนุษย์อีกทีแถมอัตราการผลิตก็อาจจะเหนือกว่าดาวอังคารนิดหน่อยด้วยครับ จนกระทั่ง War Master Horus Lupercal แห่ง Son of Horus Chaos Space Marine ได้เปิดหน้าเป็นกบฏโจมตีจักรวรรดิมนุษย์เพื่อแย่งอำนาจในสถานการณ์ที่ต้องเลือกข้างดาวซาน่าที่สองกลับทำท่าเป็นกลางไม่เข้าข้างใครแถมยังเร่งการผลิตสะสมอาวุธเอาไว้อย่างมหาศาลราวกับว่าเตรียมจะเป็นกองกำลังฝ่ายที่สามทันทีที่ทราบข่าว Primarch โลโกดอนแห่ง Imperial Fist Space Marine Legion ก็ประกาศว่าไอเฮียดาวซาน่าที่สองแม่งทรยศต้องถูก Exterminatus แต่มอคดอซิกิไลท์ที่ปรึกษาขององค์จักรพรรดิก็มาห้ามและบอกไอสัตว์เปลืองคอร์สลดโทษให้กึ่งหนึ่งถ้าดาวซาน่าที่สองยอมส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สะสมไว้มอบให้จักรวรรดิมนุษย์แต่ไม่ทันแล้วครับเมื่อสายรายงานมาว่า War Master ฮอรัสลูปคอสั่งนักบวชจากดาวดาวินเข้าไปเจรจาและทันทีที่นักบวชจากดาวดาวินบอกว่า Bewitched Warhammer Store and Painting ที่นอกจากหน้าร้านจะเป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ที่มีบริการ paint สี ร้านนี้สามารถซื้อทางออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Bewitched Warhammer Store and Painting ก็มี ร้านค้าใน Shopee ก็มี คนรักแมวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ซื้อร้านนี้เขาส่งฟรีทั่วจักรวาล ผู้นำดาวซาน่าที่สองได้ยินถึงกับคุกเข่าและเข้าฝั่งกบฏทันที หลังจากสงครามฮอลัสเฮเรซี่จบลงต่อด้วยการกวาดล้างพวกทรยศที่เหลือ ไม่รู้ว่าด้วยวิธีการอะไรนะครับพวกนักบวชไซเบอร์พังผู้ทรยศจากดาวซาน่าที่สองก็ได้ย้ายดาวตัวเองจากขอบ segment แปซิฟิกัสเข้าไปอยู่ใน The Warp และได้กลายเป็นหนึ่งในดาวโรงงานนรก Hellforge ที่มีกำลังผลิตมากที่สุดของฝั่งกองกำลังเทพโกลาหล ต่อมาไม่รู้ปีไหนนะครับแต่ช่วงต้นศตวรรษที่สามสิบเอ็ดนี่แหละครับ War Master Abaddon Despoiler แห่ง Black Legion Chaos Space Marine ก็ได้พา Chaos Dreadnought ที่สติแตกไปแล้วจำนวนมากไปที่ Hellforge ซาน่าที่สองเพื่อเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็น Daemon Engine Chaos Dreadnought ที่เห็นเป็นเนื้อผสมเหล็กเหมือน Daemon Engine ความจริงแล้วพวกมันไม่ใช่ Daemon Engine นะครับ พวกนี้ไม่ได้ติดตั้งกล่องวิญญาณข้างในยังคงเป็นมนุษย์อยู่ แน่นอนครับการเอามนุษย์มาทำ Daemon Engine วิธีการมันก็เลยแตกต่างจาก Daemon Engine ทั่วไป พวกนักบวชไซเบอร์พังนอกรีตเลือกใช้พิธีกรรมสังเวยวิญญาณเพื่อเรียกวิญญาณ demon ที่มีพลังมากกว่าปกติออกมา ซึ่งพิธีกรรมแบบนี้ยิ่งเครื่องสังเวยมีพลังชีวิตสูงมากเท่าไหร่ วิญญาณปีศาจที่เรียกออกมาก็จะยิ่งทวีคูณความอันตรายเข้าไป และผลที่ได้ก็คือ Defiler ผู้ทำลายล้างแห่งกองกำลังเทพโกลาหล Defiler เป็นจักรกลปีศาจที่มี หก ขารูปร่างคล้ายปู ขนาดใหญ่พอๆกันกับรถถังหรือไม่ก็ใหญ่กว่า จักรกลปีศาจชนิดนี้อยู่ในโหมดบ้าคลั่งตลอดเวลา ทำลายทุกอย่างไม่เลือกหน้า สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ Battle Cannon ที่เป็นอาวุธมาตรฐานตรงหน้าอก ยิงขีปนาวุธ Havoc Missile Launcher แส้ใบมีด ปืนพ่นไฟ ปืนเลเซอร์คู่ Heavy Bolter ติดอะไรก็ได้หมด จนถูกยกย่องว่าเป็น Daemon Engine ที่น่าหวาดกลัวที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา Defiler ชื่อจะเปลี่ยนไปตามปีศาจเทพโกลาหลที่ถูกอัญเชิญ ถ้าเป็น Undivided เทพ Chaos ไม่แบ่งแยกก็เรียก Defiler เฉยๆ ถ้าเป็นปีศาจของ Khorne ก็เรียก Sluggerfield Sluggerfield จะถูกถอดอาวุธระยะไกลออกทั้งหมด และใช้งานเหมือนม้าศึกสำหรับขี่ออกตะลุยในสมรภูมิ ซึ่งรุ่น Khorne นี้มันวิ่งเร็วกว่าตัวอื่นครับ เพราะถอดปืนออกหมด เป็นปีศาจของ Nurgle ก็จะถูกเรียกว่า Dresser Crater ตัวนี้จะสมดุลระหว่างอาวุธระยะไกลกับระยะประชิด ถ้าเป็นปีศาจแห่งซาลาเน็ตก็จะถูกเรียกว่า Debraser ตัวนี้จะติดตั้งอาวุธคลื่นเสียงกลายเป็นรถแห่แห่งความตาย ถ้าเป็นปีศาจของซินจะถูกเรียกว่า Deceiver ตัวนี้จะเน้นอาวุธพลังงานและปืนไฟ Forgefiend Forgefiend เป็น Daemon Engine ที่มีรูปร่างคล้ายก็อดซิลล่าที่แขนสองข้างเป็นปืน ปืนที่แขนสองข้างในบางตัวเป็นปืนใหญ่ หก ลำกล้อง Hades Autocannon บางตัวเป็นปืนพลาสมาที่เรียกว่า Ectoplasma Cannon บางตัวถอดหัวก็อดซิลล่าออกแล้วเอาปืน Ectoplasma เมื่อกี้นี้ติดที่หัว คือตัวไหนที่มีหัวก็อดซิลล่านี่จะสามารถโจมตีระยะประชิดได้ด้วยการกัดครับ Maulerfiend Maulerfiend คือ Forgefiend อีกเวอร์ชันหนึ่งแต่เน้นการโจมตีระยะประชิดและออกแบบโดย Warpsmith ทหารช่างจาก Iron Warrior Chaos Space Marine ว่ากันว่ากรงเล็บของมันสามารถฉีก Astartes Dreadnought ให้เป็นชิ้นๆได้เพียงการโจมตีแค่ครั้งเดียว แถมยังมีความสามารถในการปีนป่ายขึ้นที่สูงโดยเฉพาะกำแพง จนมีชื่อเล่นว่า Striker Tank กองกำลังเทพโกลาหลมักจะใช้งาน Maulerfiend เป็นตัวบุกทำลายยานเกราะหรือป้อมปราการเป็นหลัก เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Maulerfiend เข้าประชิดเป้าหมายได้ อัตราที่เป้าหมายจะถูกทำลายก็จะเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีถึงขั้นเคยมีคนเห็นจักรกลปีศาจชนิดนี้ปีนป่ายขึ้นไปบนตัวหุ่นบังคับมือไททันของจักรวรรดิมนุษย์ แล้วใช้กรงเล็บอะดาเมนเทียมของมันทำลายข้อต่อของตัวหุ่น จนไททันตัวใหญ่ถูกแยกส่วนกลายเป็นชิ้นๆมาแล้ว แถมมันยังมีพฤติกรรมล่าเหยื่อและเคี้ยวกินเป็นอาหารอีกต่างหาก แน่นอนครับเมื่อออกแบบโดย Iron Warrior Maulerfiend จึงใช้งานได้ดีเมื่ออยู่ในสมรภูมิแบบปิดล้อมทันทีที่ข้าศึกถูกล้อมไว้ทุกทิศทางไม่สามารถออกไปไหนได้ พวก Iron Warrior Chaos Space Marine ก็จะส่งฝูง Maulerfiend เข้าไปทำลายทุกอย่างที่อยู่ข้างในทันที Venomcrawler Venomcrawler เป็นจักรกลปีศาจที่มีรูปร่างคล้ายแมงมุม ถูกสร้างขึ้นโดย Chaos Space Marine Sorcerer ของ Black Legion Chaos Space Marine ยศ Master of Possession ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เชี่ยวชาญการผูกมัดวิญญาณปีศาจเพื่อกักขังในสิ่งมีชีวิต คือ Warpsmith จาก Iron Warrior นี่เชี่ยวชาญการกักขังวิญญาณปีศาจในสิ่งของใช่ไหมครับ แต่ Master of Possession ของ Black Legion จะถนัดจับไปขังในสิ่งมีชีวิต อาจจะเป็นคนซีนอสหรือสัตว์อะไรพวกนี้ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่า Master of Possession เรียก Demon มาขังไว้ในตัวอะไรแล้วสร้างมาเป็น Venomcrawler เพราะ Venomcrawler มันเหมือนการผสมผสานระหว่างจักรกลชีวะและสัตว์ประหลาดเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ที่มีสี่ขาหนึ่งหัวก้นใหญ่ติดหนามและมีระยางสองอันที่เรียกว่า Soulflayer ซึ่ง Soulflayer นี่เป็นอุปกรณ์ที่มันใช้ดมกลิ่นความกลัวของเหยื่อครับและทันทีที่มันจับได้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนมันก็จะปล่อยพลังงาน Warp ที่สะสมในก้นใหญ่ๆของมันออกมาทางปืน Excruciator สองกระบอกที่อยู่ด้านข้างเพื่อทำลายเป้าหมายที่จับได้ทันที Heldrake Heldrake เป็น Daemon Engine รูปร่างคล้ายมังกรจักรกลไซส์เดียวกันกับเครื่องบินรบจักรกลปีศาจชนิดนี้มักจะเป็นตัวเปิดฉากสงครามเวลาที่กองกำลังฝั่งโกลาหลจะเปิดศึกใหญ่ครับบ่อยครั้งที่อีเวนต์ใหญ่ๆจะเริ่มต้นด้วยการพบเห็นประตู warp ขนาดใหญ่เปิดกลางท้องฟ้าต่อด้วยการมาของกองยานรบขนาดมหึมาซึ่งใต้กองยานพวกนั้นก็จะมี Heldrake เกาะอยู่จำนวนมากพอมันมาถึงที่หมายพวก Heldrake ก็จะออกมาบินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้า Heldrake มีกรงเล็บที่ทรงพลังแถมความคล่องตัวของมันก็อยู่ในระดับสัตว์ป่านึกถึงโทรุกมักโตในอวตารครับบินควงสว่านตีลังกาลื่นไหลแบบนั้นเลยครับ Heldrake มีอาวุธระยะไกลอยู่ตรงปากแค่อย่างเดียวบางตัวติด Hades Autocannon ปืนใหญ่หกลำกล้องที่ติดมือไอ้ก็อดซิลล่าตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับบางตัวติดปืนไฟ Barbed Flamer ว่ากันว่า Heldrake นี่ทำมาจากเครื่องบินรบของเผ่ามนุษย์นี่แหละครับและพิธีกรรมอัญเชิญก็ใช้พิธีกรรมอันเดียวกันกับ Defiler ซึ่งนั่นก็คือพิธีกรรมสังเวยและเครื่องบูชายัญก็คือนักบินในห้องคนขับนั่นแหละครับซึ่งความแตกต่างระหว่าง Defiler กับ Heldrake ก็คือเครื่องสังเวยของ Heldrake จะไม่ถูกสูบร่างกายและวิญญาณไปครับทันทีที่มี demon เข้ามาสถิตในเครื่องบินร่างกายของนักบินที่ถูกสังเวยก็จะค่อยๆหลอมรวมเข้ากับเครื่องบินในขณะเดียวกันตัวเครื่องบินก็จะค่อยๆกลายเป็นมังกรเหล็กที่มีจิตใจเป็นผู้ถูกสังเวยและจิตใจของผู้ถูกสังเวยก็จะกลายเป็นทาสของปีศาจที่ถูกอัญเชิญมาอีกทีว่ากันว่าเสียงร้องแหลมๆของ Heldrake แท้จริงแล้วมันคือเสียงร้องจากความทุกข์และความแค้นของวิญญาณนักบินที่ถูก demon ที่สถิตอยู่ในมังกรเหล็กทรมาน Daemon Engine โดยทั่วไปนี่เป็นการอัญเชิญวิญญาณ demon มากักขังแล้วบังคับให้สถิตอยู่ในเครื่องจักรใช่ไหมครับแต่มันมี Daemon Engine อยู่ชนิดหนึ่งครับที่เกิดจากความสมัครใจของตัว demon เองว่ากันว่าใน The Warp มีดินแดนหนึ่งที่ชื่อว่า Forge of Soul ใช่แล้วครับดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่ปกครองโดย Vashtorr the Arkifane Super Greater Demon ที่ไม่ขึ้นกับเทพโกลาหลทั้งสี่นั่นเองด้วยความที่พวก demon ขี้ข้าเทพทั้งสี่พวกนี้มันมีจุด save ไม่อาจตายได้อย่างถาวรแต่การจะมีตัวตนขึ้นมาอีกรอบก็ต้องรอเวลาซึ่งก็มี demon จำนวนไม่น้อยครับที่รอไม่ไหวและการที่จะมีตัวตนขึ้นมาก่อนเวลาดินแดน Forge of Soul สามารถช่วยได้ครับ ขั้นแรก demon ที่ต้องการจะมีร่างกายใหม่ก่อนเวลาจะต้องใช้ร่างวิญญาณของตัวเองไปหลอกล่อมนุษย์ให้สังหารกันเองแล้วใช้วิญญาณของมนุษย์เหล่านั้นมาจ่ายให้ Forge of Soul เมื่อเก็บดวงวิญญาณมาครบตามจำนวน demon ที่ต้องการร่างกายใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิมจะต้องมอบชื่อจริงและสาบานกับ Forge of Soul สามข้อ ข้อหนึ่งคือหลังจากได้ร่างกายใหม่จาก Forge of Soul วิญญาณทั้งหมดที่สังหารได้จะต้องเป็นสมบัติของ Forge of Soul ข้อที่ สอง เครื่องจักรทุกชิ้นที่ยึดมาได้โดยร่างกายใหม่ ก็ต้องตกเป็นของ Forge of Soul เช่นกัน และข้อ สาม ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเทพ Chaos หนึ่งใน สี่ สอง ใน สี่ สาม ใน สี่ หรือทั้งหมดเกิดบ้าคิดโจมตี Forge of Soul ขึ้นมาเหล่า demon ที่ได้ร่างกายใหม่จากที่นี่ไม่ว่าในอดีตจะเคยรับใช้เทพองค์ไหน ก็ต้องทรยศและปกป้อง Forge of Soul และเมื่อสาบานเสร็จ demon ที่มาใช้บริการก็จะถูกสร้างให้กลายเป็น Daemon Engine ที่ชื่อว่า Soul Grinder Soul Grinder ท่อนบนจะยังคงเป็น demon อยู่ครับ มาจากเทพองค์ไหนก็จะมีรูปร่างตามนั้น แต่ท่อนล่างจะเป็นขาจักรกลคล้ายปูสี่ข้าง ด้วยความที่มันเกิดจากปีศาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีเผ่ามนุษย์มาช่วยสร้าง ก็เลยทำให้มันสามารถโผล่ออกมาจากความว่างเปล่าได้ตามสไตล์ของ demon แถมจักรกลปีศาจชนิดนี้ยังคงกระพันต่ออาวุธแทบจะทุกชนิด แทบจะทุกชนิดนะครับ ไม่ใช่ทุกชนิด ถ้ามันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ปืนก็ยิงเข้าได้ ถ้าอำนาจการทำลายล้างมหาศาลพอโดยทั่วไป Soul Grinder จะติดตั้งกรงเล็บขนาดใหญ่เอาไว้ข้างหนึ่ง อีกข้างจะเป็นปืนใหญ่ที่เรียกว่า Harvester Cannon บางตัวมีกรงเล็บสองข้าง บางตัวติดปืนไฟ แต่การเป็นขี้ข้า Vashtorr คอยเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณและเครื่องจักรให้ Forge of Soul นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทาสตลอดไปนะครับ ทันทีที่ Soul Grinder เก็บเกี่ยวดวงวิญญาณได้ครบจำนวน จะถูกปลดปล่อยให้กลับไปรับใช้เทพ Chaos ดั้งเดิมของตน แต่จำนวนดวงวิญญาณที่ Forge of Soul เรียกร้อง ก็มักจะเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้ค่อนข้างยากครับ หนึ่งพัน ล้านดวงวิญญาณนี่ Soul Grinder หนึ่งตัวสังหารคนหมดดาวก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่า แถมถ้า Soul Grinder ตัวไหน พลาดท่ากลับจุด save ก่อนเก็บดวงวิญญาณได้ครบจำนวน ก็ต้องเริ่มเก็บใหม่จำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิมเป็นทวีคูณอีกต่างหาก